สวัสดีครับพี่น้อง ทำกับข้าวในไร่นะฮะ ถั่วเน่าพัว ถั่วเน่านะครับ ใส่ลงไป เรียกว่ามนก็เมื่อกี้มนก็เอาเห็ดหมกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่มาหุงด้วยนะ แล้วก็จะมีผักด้วย ตรงนี้ถั่วเน่า แล้วก็จะมีสลัด เกลือครับ มีชูรส มีถั่วเน่า แล้วก็มีเกลือเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีเห็ด ใส่ผักด้วยครับ แล้วก็จะมีมะเขือลงไปด้วยครับ แล้วก็มน เขาเรียกว่าอะไรอะ มนต้องใส่เห็ดเผาะด้วย นี่ครับ เห็ดเผาะที่มนหามาไร่นะฮะ พี่ลีมนกับบ่าวปังมาทำพุดดิ้งถั่วลิสงอีกนะครับ พอดีมันยังไม่เสร็จไง แล้วตอนนี้บ่าวปังก็ยังอยู่นู้น มนก็มาทำกับข้าวไว้รอครับ ผักก็เก็บเอาในไร่นี่แหละ แล้วก็อย่างเช่นเห็ดหมกอะไรเงี้ย มนก็มาเอาตามทางครับ มาเอาตามทางแล้วก็มาแกงกินร้อนๆ ที่ไร่ค่ะ แล้วอย่างเช่นเห็ดหมกเนี่ย มนก็ต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเอาดินออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยไปล้าง ให้ล้างน้ำสะอาด แล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นแว่นๆ แล้วก็ใส่ลงไปครับ เห็ดหมก มันก็ทำดูตัวอย่างนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยว แต่ว่ามนก็ใส่เยอะกันเนี่ย ตอนนี้มนก็จะใส่มะเขือก่อน เอามะเขือใส่ลงไปในหม้อ ถ้ามะเขือมันเปื่อยแล้ว มนก็ต้องขยี้ให้มะเขือมันแตก แล้วเพื่อจะเป็นความ ให้น้ำมันเข้มข้นหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ มะเขือเนี่ยไม่ขืนนะคะ ใส่ลงไปมันจะอร่อยมากๆเลย ผักไม่เลย ผักปลอดสารค่ะ ไม่เลยต้องล้างน้ำเกลือหรือว่าต้องล้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ ทีนี้ก็ต้องชนไฟให้มันลุกก่อน ร้อน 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 นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ต้องมีเห็ดอันนี้ด้วย แต่เนี่ยมนล้างแล้วนะครับ แล้วก็มีเห็ดฟางด้วย จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมนก็ขออนุญาตเลือกผักก่อนนะครับ นะครับพี่น้อง หลังจากล้างผักอะไรเรียบร้อยนะฮะ ล้างเห็ดเผาะอะไรเรียบร้อย มนก็จะเอาใส่ในหม้อนะครับ แล้วก็มีผัก แล้วก็ได้มีใบแมงลัก แล้วก็จะมีพริก แล้วก็จะมียอดบวบนะครับ แล้วก็จะมีฟักทองนะครับ แกงเห็ดใส่ฟักทองนะครับ พี่น้อง ตำน้ำพริกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะกินกัน แต่ว่าวิธีการกินนะ มันไม่มีโต๊ะนะครับ ก็เลยกินไม่ถนัดนะฮะ ไหนดูซิมันเป็นอะไรอ่ะ พริกแล้วก็กระเทียมนะคะ จะกินกับแกงนะฮะ โอ้โห น่าจะถั่วลิสงของเรานะฮะ ตอนนี้มนก็จะใส่เห็ดหมกนะคะ ที่หั่นแว่นลงไปก่อนนะ ลงไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดหมกนะฮะ มะเขือเทศด้วยฮะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกก่อนค่อยใส่ผักนะฮะ นะครับพี่น้อง ตอนนี้มนก็เลยใส่ตัวผักลงไปครับ ตึ้ง เดี๋ยวรอกันหมดแบบนี้เลย อร่อยมากเลย ขนาดยังไม่กินก็อร่อย <laughs> ไปกินน้ำพุเชียบวะเนี่ย อีกนิดนึง ได้กินนะครับ นะครับพี่น้อง ตอนนี้สุกแล้วนะครับ ชิมเบิ้ง ชิมเบิ้ง ไอ้นี่มันก็จะขาดแล้ว เพราะว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ โอ้ย ครับผม เดี๋ยวต้องรอบอกปังมาครับ เขาไปหาจ้อนนะครับ จ้อนมาตาย อร่อย สุดยอด มันไม่ได้ใส่ไมโครโฟนก็ไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวนะครับ ก็มันเป็นเห็ดเผาะแบบอ่อนๆ แบบนี้อร่อยอ่ะ โอเคครับ นะ สำหรับคลิปการทำกับข้าวในป่าแบบนี้ มันก็จบลงไปแล้วนะครับ อร่อยมากๆ เลย เอาปังมันไปกิน